สวัสดีครับ พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม ดูกับบรรยากาศตอนค่ำนะครับผม โอ้ก็มาพักอยู่ตีนเขาเลยนะครับผม ตีนเขา ที่เดิมนะครับผมที่ เมื่อกลางวันเรามาพักอยู่ตรงนี้นะครับผม ดูครับผม ดูเขาที่อยู่หน้าของน้องโพเงินนะครับผม ชาวบ้านก็ว่ามีช้างป่านะครับผม ช้างป่า เยอะด้วยนะครับผม ฝูงละ100 ถึง 200เชือกเลยนะครับผม ชาวบ้านว่า ดูครับ นี่ก็เป็นสระ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ หมู่บ้านนะครับผม ล่องแพนะครับผม โอ้บรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วนะครับผม ดูครับผม ดูครับ โอ้โห เล่นน้ำเองเลยนะครับผม วันนี้เล่นน้ำเองเลยควรไม่ได้สาดนะครับผม ดูครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าน้องพวงเงินได้หญ้าอะไรกินนะครับผม นี่ก็เริ่มเอาเสบียงลงแล้วนะครับผม เตรียมทำอาหารตอนค่ำนะครับ ดูครับ ตรงพักของน้องโพเงินนะครับ ก็มีต้นกล้วย ต้นอ้อยนะครับผมที่ เอาออกมาจากหมู่บ้านเลยนะครับผม ดู นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะครับผม ต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับผมสดๆเลยครับผม
อ๋อ
ดูครับโอ้โหบรรยากาศน่าท่องเที่ยวมากเลยนะครับผม มี แม่น้ำ ที่เขาให้ล่องแพด้วยนะครับผม ดูบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ ก็ไม่ค่ำประมาณ จะมืดแล้วครับผม ก็จะ ประมาณใกล้จะมืดแล้ว อาหารของน้องวันนี้ ก็ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ดูครับบริเวณ โอ้โห เมื่อกลางวันนะครับ ชาวบ้านก็บอกว่า เรียกให้น้องโพเงินเรียกหาเพื่อนนะครับ ที่อยู่บนเขานะครับ ก็มีช้างป่าเยอะนะครับผม หันหน้ามาแล้วครับหากล้องแล้ว ก็อ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ ดูครับดูใกล้ๆนี้ มองไม่เห็นหลังน้องโพเงินแล้วนะครับ ผม มาทัวร์ได้10 กว่าวันแล้วเกือบเข้า20 วันแล้วครับผม เพราะว่าน้องได้กินกล้วยกินข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวนี้ ทำให้อ้วนมากเลยนะครับ โอ้ได้หญ้าวันนี้ได้หญ้าเยอะด้วยนะครับ อ้อยเป็นอ้อยดำอ้อยกรอบนะครับนี่ คงจะไม่เหลือแล้วครับ วันนี้อาหารของน้อง อ้วนแล้ววันนี้น้องโพเงิน ได้อุดมสมบูรณ์มากเลยครับถ้าน้องได้ออกมาเที่ยวอย่างนี้ครับ ก็เป็น ผมว่าน้องน่าจะสนุกนะครับ เพราะว่า ได้กินอาหารแบบ กินทุกอย่างเลยนะครับ กินทุกอย่าง ไม่เหมือนอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านเราก็กินกล้วย กิน ต้นกล้วย กินต้นอ้อยอย่างนี้อันนี้ มีให้กินทุกอย่าง ตอนค่ำเราก็จะเอาหญ้าขึ้นรถออกมาพักด้วยนะครับผม ชาวบ้านบอกให้ว่าให้ตัดอ้อยมาให้น้องช้างได้กินได้ทาน เราก็จะตัดออกมาตอนที่เราจะออกมาพักนะครับผม โอ้ ดูครับ ข้างหน้าก็เป็นเขา เป็นป่าใหญ่นะครับ ป่าที่มีสัตว์ป่าทุกชนิดด้วยนะครับ ดูเริ่มไล่แมลงแล้วนะครับผม ไล่ยุงไล่แมลงแล้วครับตอนค่ำ โอ้ น่าอร่อยมากนะครับ อ้อยเป็นอ้อยกรอบนะครับ กินไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ถ้าเป็นอ้อยกรอบอย่างนี้ ดูครับ อ้อยก็เป็นอ้อยสีดำอย่างนี้นะครับ จะให้ดูนะครับผม เป็นอ้อยสีดำ อ้อยสีดำ เป็นอ้อยกรอบนะครับเนี่ย ต้นกล้วย ต้นอ้อยเยอะมากเลยครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ให้น้องโพธิ์เงินด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ